สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงในเทรนด์นะครับใน business ที่เรียกว่าสำคัญมาก ๆ เลยในยุคต่อจากนี้นะครับแล้วก็ถูกพูดถึงเยอะนะฮะผมไปงานสัมมนาต่างประเทศมาเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเรื่องนี้พอสมควรทีเดียวนะครับคือไม่ได้พูดเรื่อง เอ ไอ เลยนะฮะนะครับคุยว่าเนี่ยธุรกิจอนาคตเนี่ยมันจะเป็นโมเดลนี้กันเยอะมากครับก็คือสิ่งที่ชื่อว่า DTC นะครับ Direct to Consumer นั่นเองนะฮะบางคนจะเรียกว่า D ทู ซี ซึ่งมันก็คล้องกับ บี ทู บี แล้วก็ บี ทู ซี อะนะนะฮะ ทีนี้ไอตัว D ทู ซี คืออะไรเนี่ยผมก็เคยเล่าไว้คร่าวๆแล้วนะครับใน episode ก่อนๆอาจจะนานนิดนึงนะฮะแต่ว่าเพราะว่าผมก็เล่าแต่ได้ยินมาว่าเป็นเทรนด์แล้วนะครับแต่สำหรับย่อง่ายๆมันก็คือการขายตรงนะครับก็คือธุรกิจเนี่ยขายตรงไปให้กับผู้บริโภคโดยไม่ต้องผ่านคนที่ชื่อว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการที่ธุรกิจจะทำการกระจายสินค้าเนี่ยไปให้ ถึงกับตัว end consumer นะครับก็คือผู้บริโภคเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากเพราะว่า มีข้อจำกัดเยอะนะครับแล้วก็มันไม่ได้ทำกันได้ง่ายนะครับมันต้นทุนสูงนะครับมันต้องมีเรื่องสต็อกมันมีเรื่องขนส่งต่างๆไปก็เลยยกภาระไปให้กับคนที่ชื่อว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับก็คือพวกห้างสรรพสินค้าทำเองนะฮะ ซึ่ง มันก็ดีนะนะครับแต่ว่าพออยู่ยุคดิจิตอลเนี่ยนะฮะธุรกิจก็เริ่มเรียนรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยทำ D ทู ซี เนี่ยนะครับมันดีกว่านะครับเพราะว่ามันก็ได้ข้อมูลด้วยนะครับแล้วก็เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะบริหารสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยหลายๆธุรกิจก็เริ่มเจอปัญหาใหญ่เหมือนกันก็คือว่าแล้วเราจะ ทำยังไงฮะคือจะยกเลิกไม่ไม่ไม่ทำไม่ไม่ทำไอตัว ขายผ่าน retail หรือเปล่าหรือว่าเราก็ต้องทำ retail ต่อไปแต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีรักษาน้ำใจกันอะไรนะฮะคือมีมีธุรกิจมาปรึกมาปรึกษาผมเยอะนะคือเขาก็รู้แหละว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับคือเราก็อยากจะขายตรงนะคือขายกับขายเองอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็มีตัวแทนจำหน่ายใช่ไหมฮะแล้วตัวแทนจำหน่ายเองก็ก็มองมองเหมือนกันว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดพี่ขายตรงแล้วผมจะสู่ผมจะอยู่ยังไงใช่ไหมนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ประเด็นถัดมาอีกเยอะมากนะครับว่า แบรนด์จะต้องหาจุดลงตัวให้ได้นะครับว่าเอาแบบไหนดีที่มันจะโอเคนะครับที่คนเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยนะฮะ เรียกว่าลูกค้าก็ happy ตัวแทนจำหน่ายก็ happy คือ stakeholder คนอื่นๆเนี่ยมันมันมัน happy กันหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ Adobe เองเนี่ยนะครับเขาซึ่งซึ่งต้องบอก Adobe เนี่ยไปเกี่ยวอะไรนะฮะคือ Adobe เองเนี่ยด้วยความที่ตัวเองก็เป็นคนพัฒนาพวกอ่า Marketing Tech นะครับแล้วเขาก็ดูแลเรื่องของ Customer Experience ต่างๆเนี่ยเขาก็รู้ว่ามันมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะเขาก็เลยไป อ่ารวบรวมนะครับแล้วก็สังเคราะห์องค์ความรู้บอกว่าถ้าเกิดว่าแบรนด์หรือธุรกิจนะครับที่ต้องการจะทำไอ้พวก D ทู ซี เองเนี่ยนะ ก็ลองพิจารณาเรื่องแบบนี้คือนี่คือสิ่งคุณต้องเตรียมตัวนะครับ ผมต้องบอกก่อนนิดนึงเวลาพูดเรื่องนี้ปุ๊บมันดูเหมือนไกลตัวนะแบบโอ้โหคุณแก่เราเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี คือคือผมว่า เอส เอ็ม อี ก็คงจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะคุณก็ขายตรงอยู่แล้วนะครับ เอส เอ็ม อี ยุคใหม่ก็คือเราก็เปิดร้านขายของออนไลน์เองใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นธุรกิจที่มีตัวแทนนะครับคุณมีมีธุรกิจที่ตัวแทนคุณมีธุรกิจที่ ใช้คำว่า มีแบรนด์ระดับหนึ่งนะครับแล้วคุณไปขายผ่านช่องทางต่างๆเช่น คุณอาจจะฝากขายนะครับหรือคุณมีบริษัทที่เป็น distributor มารับไปขายต่ออีกทีหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะต้องคิดเรื่องนี้เยอะๆมากว่าเอาแล้วแล้วแล้วยังไงดีใช่ไหมฮะ partner ยังไงนะครับคือผมคุณจะเห็นว่าอย่างบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเช่นแต่ก่อนเนี่ยเขาขายผ่าน business partner ใช่ไหม partner เอาไปขายให้ใช่ไหมครับตอนนี้คือฉันขายตรงเองได้นะครับ partner ถามผมแล้วว่าเอาแล้วผมจะอยู่ยังไงใช่ไหมฮะอ่ะนะครับนี่คือคำแนะนำนะครับลองไปคิดดูว่าถ้าเกิดว่าคุณจะทำอย่างเงี้ยต้องทำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือ เราเนี่ยครับคือไม่ใช่แบบอยู่ๆอยากคิดก็ทำเฉยๆนะคือคุณต้องเขียน business case ขึ้นมานะครับ business case เนี่ยพูดง่ายๆนะฮะก็คือการการจำลองมาให้ดูเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราทำจริงเนี่ยนะครับทำจริงของการทำ DTC เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีรายได้ประมาณไหนมันจะมีผลกระทบยังไงใช่ไหมฮะ ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยต้นทุนเพราะเพราะอย่าลืมนะครับการทำ DTC เนี่ยไม่ใช่อยู่ๆก็ทำแล้วฟรีๆนะฮะคือไม่ใช่ไปเปิดร้าน Shopee แล้วจบนะมันมันมีอะไรมากกว่านั้นนะฮะคือคือคุณต้องมีเรื่องของการบริหารสต็อกคุณจะมีเรื่องของการ จัดการขนส่งต่างๆด้วยนะครับเออมันจะมีคนที่มาเกี่ยวข้องเยอะมากนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็ก็ต้องเข้าใจนะคือการไปฝากขายเนี่ยฝากขายนี่เป็นแบบหนึ่งนะแต่ขายตรงเองเนี่ยมันมันอีกแบบหนึ่งนะครับมันไม่ใช่แค่ไปเปิดร้านหน้าร้านแล้วก็จบกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการทำ business case เป็นเรื่องสำคัญนะครับในในธุรกิจนะครับถ้าเกิดเป็นธุรกิจขนาดที่เล็กมาหน่อยนะครับอาจจะไม่คุ้นคุ้นกับ business case ผมพูดง่ายๆแล้วกันนะครับคือคุณจะต้องไปวาด business plan อะนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณมาหันมาขายตรงเนี่ยคุณคาดหวังนะครับรายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับลูกค้าจากไหนอะไรยังไงนะครับจะจะมีกระทบไหมแล้วคุณลองคาดการณ์ว่ามันจะมีกระทบกับลูกช่องข้างเก่าไหมเพราะอย่าลืมนะฮะ สมมุติว่าคุณเปิดธุรกิจเก่าไปฝากขายเนี่ยไปฝากขายเนี่ยสมมติว่ามีรายได้ประมาณอ่าหนึ่งล้านบาทต่อเดือนใช่ไหมครับเปิดช่องใหม่เนี่ยแล้วคุณบอกช่องใหม่ได้หนึ่งล้านเนี่ยคือหนึ่งล้านไม่ใช่ว่าคุณได้ลูกค้าใหม่ล้านหนึ่งนะคือบางทีมันอาจจะมันอาจจะมาจากไอ้ช่องทางเก่าอะล้านหนึ่งย้ายมา <laughs> เพราะฉะนั้นคือบางทีมันอาจจะไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับตรงนี้ก็ต้องก็ต้องเข้าใจนะครับแต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะคุณแก่ถ้าเกิดเราไม่ได้เพิ่มแล้วทำทำไมนะครับเอาจริงๆแล้วบางธุรกิจก็ยอมทำนะเพราะว่าบางธุรกิจเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลูกค้าเพิ่มนะครับแต่ว่าการที่เขาได้ลูกค้าตรงทำให้เขาได้ข้อมูลลูกค้ามากขึ้นทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าลูกค้ามีพฤติกรรมแบบไหนคือทำให้เขาได้ research ว่าได้ง่ายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ business case คือการประเมินแหละว่าคุณคุณทำไม่ควรทำใช่ไหมฮะและอย่าลืมนะครับทำ business case เนี่ยมันมีการวางแผนด้วยนะว่าโอเคคุณจะมีเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามอะไรก็ว่าไปเฟสแต่ละเฟสเป็นยังไง คุณคุณจะพบว่าหลาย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 บริษัทจะเริ่มอย่างนี้นะครับเท่าที่เท่าที่ผมทราบนะแรกๆก็คือเริ่มต้นเนี่ยยังไม่ขายเว็บไซต์หรอกนะครับเพราะว่าทำเว็บไซต์ e-commerce เองเนี่ยมันใช้ต้นทุนสูงใช่ไหมฮะก็ไปอยู่ใน marketplace คือไปขายผ่าน marketplace ก่อนนะครับจน marketplace เนี่ยโอเค เรียกว่า เราเริ่มมีข้อมูลลูกค้าแล้วนะครับแล้วพอเราพร้อมเนี่ยแล้วก็ยกไปอยู่ใน ในตัว direct channel ของเราอีกทีหนึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลาย ๆ แบรนด์พยายามทำนะก็คือตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็ e-commerce ยังไม่แม่นใช่ไหมก็ไปทำให้ผ่าน marketplace ที่เขาเก่งๆก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยยกไปทีหนึ่งนะครับอืมนี่คือเรื่องหนึ่งแล้วคือ business case นะครับสองนะครับก็คือเวลาเราทำ DTC เนี่ยนะครับตัวองค์กรเองต้องมีการออกแบบ Product แล้วก็ Service บางอย่างสำหรับตัว DTC โดยเฉพาะนะครับคือมันไม่มันมันคงจะมันคงจะดีนะผมมันคงจะดีถ้าเกิดว่าคุณนะครับมีอะไรบางอย่างที่ต่างไปจากการขายปกตินะครับซึ่งการขายผ่าน DTC เนี่ยมันจะเอื้อต่อการพัฒนา solution หลายแบบนะครับอ่ะตัวอย่างนะครับอ่ะผมขยายภาพไปนิดนึงแล้วกันนะฮะอย่างเช่นนะครับคุณจะมีเรื่องของการขายแบบเป็นพวกเซตอะไรเงี้ยนะฮะอย่างอย่างผมเนี่ยนะครับผมก็จะเจอการ์ตูนเนี่ยนะ <laughs> อย่างผมล่าสุดเนี่ยผมเจอโฆษณาการ์ตูนในในเว็บไซต์นะครับในใน Facebook ผมด้วยนะครับก็คือขายเป็นแบบ box box set มาเลยนะครับก็คือคุณนึกภาพการ์ตูนสมัยก่อนซื้อเป็นเซตเนี่ยคุณต้องไปซื้อตามพวกร้านการ์ตูนที่เขารวบรวมไว้ให้ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้คือไอ้พวกสำนักพิมพ์อ่ะมันทำเป็นเซตมาให้เลยนะครับอ่ะก็คือแบบเนี่ยคุณไม่ต้องตามหานะครับเนี่ยมีมีให้เซตเลยใช่ไหมครับเพราะคุณจะพบว่าไปเดินตามหาร้านหนังสือเนี่ยนะครับบางทีคือโอ้โหขายไปเล่มเดียวอะไรเงี้ยใช่ไหมก็คือขายเป็นเซตให้เลยสองนะครับมีรูปแบบของ subscription เป็นสมาชิกต่างๆใช่ไหมครับมีการทำ customize นะครับอย่าง Nike เองเนี่ยเขาจะมีแบบว่าไปซื้อที่อื่นคุณได้คู่ปกติ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อกับ Nike โดยตรงนะครับมันจะมีรุ่นพิเศษที่คุณสามารถออกแบบได้เพราะออกแบบเสร็จปุ๊บเขาก็เขาเป็นเจ้าของไงเขาก็ออกแบบได้ใช่ไหมฮะหรือการทำพัฒนาแบบ เอ็น วี พี นะครับก็คือ Minimal Viable Product นะครับก็คือสินค้าที่ออกแบบมาพิเศษนะครับซึ่งปกติอาจจะไม่ขายที่อื่น อาจจะขายช่องทางนี้โดยเฉพาะอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะหรือมีสินค้า Exclusive การ rebrand นะครับการให้สินค้าพรีเมียมนะครับเป็นสินค้าที่สูงกว่าปกตินะครับแล้วก็การจำหน่ายพวก part ต่างๆ พวกเนี้ยเนี่ยคือสิ่งที่เขาบอกว่าคุณสามารถเอามาใช้กับ DTC ได้นะครับก็คือมันจะทำให้มันมีความต่างจากการขายปกตินั่นเองนะครับอืมซึ่งตรงนี้มันจะเป็นมันจะเป็นกลเม็ดของการที่หลาย ๆ คนทำด้วยนะครับคือว่าถ้าเกิดคุณซื้อผ่านตัวแทนนะครับมันก็ก็ซื้อมีก็มีอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดซื้อกับเรา มันจะมีบางอย่างพิเศษขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่ที่เขาบอกว่าคุณทำพัฒนาเรื่องนี้ได้นะครับผมแต่สิ่งที่คุณต้องระวังถัดมาก็คือเรื่องของ pricing strategy นะครับก็คือการทำราคาทำราคานะครับกับตัวเรากับตัวคู่ค้าเนี่ยยังไงนะครับไม่ไม่ให้กระทบกันนั่นเองเพราะว่าคุณนึกภาพง่ายๆฮะคือคือแน่นอนว่าเราขายตรงเนี่ยเราขายเราถ้าเกิดธุรกิจเราขายตรงกับลูกค้าเนี่ยนะครับเราไม่ต้องจ่ายค่า จี พี ใช่ไหมไม่ขายอ่าเรียกว่าไอ้พวกค่าแบบเอาพูดง่ายคือค่าคอมมิชชั่นอะนะครับให้ให้กับพวกคนที่เป็นตัวแทนถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถกำไรได้มากกว่านะครับนะฮะอืมคือต่อให้คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดคำนวณจริงๆนะครับต่อให้นะครับคุณขายราคาถูกกว่าราคาปกติคุณยังได้กำไรมากกว่า ก็แค่มันก็แค่อะไรฮะคุณแค่เอาไอ้พวกงบงบค่า shelf อะตัดทิ้งออกไปแล้วก็ค่า shelf เนี่ยมากระจายออกใช่ไหมฮะมันก็มันก็สามารถทำได้แต่พอทำอย่างนั้นปุ๊บไอ้พวกคนที่เป็นตัวแทนหรือฝากขายก็บอกว่าอ้าวแล้วแล้วผมจะอยู่ยังไงใช่ไหมถ้าทุกคนบอกว่าของพี่ถูกกว่าผมหมดผมก็ขายไม่ได้ดิเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเกิดจะเกิดการทำ pricing strategy ขึ้นมานะครับคือคุณจะจัดราคายังไงใช่ไหมฮะซึ่งบางทีจะบอกว่าเช่นการจัดราคาคือโปรโมชั่นนะครับคือซื้อหน้าซื้อก็คือถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อผ่านตัวแทนคุณจะได้ราคาอีกแบบนึงใช่ไหมซื้อกับเราราคาแบบนึงตัวอย่างที่เห็นชัดเจนมากครับคือการขาย iPhone ถูกปะคุณจะพบว่าการขาย iPhone ที่ Apple เนี่ยก็ขายราคาเต็มอะถูกไหมฮะปึ๊บๆว่าไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อผ่านโอเปอเรเตอร์นะนะครับก็จะมีของแถมให้ถูกไหมฮะแล้วก็มีนู่นนี่มีนั่นซึ่งคุณจะพบว่านั่นทำให้ Apple จะไม่ทำโปรโมชั่นออกมาสู้กันนะแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ของ Apple ที่แบบว่าเป็นผ่านจากจาก store ตรงนะครับซึ่งอาจจะแบบเพราะว่าคุณรู้สึกดีกว่าคุณรู้สึกเชื่อเชื่อมั่นมากกว่าคุณก็ไปซื้อที่ Apple นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ราคาถูกกว่าคุณก็ซื้อผ่านตัวแทนอย่างนี้เป็นต้นนี่คือนี่คือลักษณะของการการคำนวณง่ายๆบอกว่าคุณจะวาง pricing strategy ยังไงบางคนอาจจะใช้วิธีการใช้ของแถมบางคนอาจจะใช้วิธีเรื่องของการให้ benefit บางอย่างเป็นพิเศษอะไรเงี้ยนะครับเพื่อทำไม เพื่อไม่ให้คู่ค้ารู้สึกแย่กันเนี่ยฮะคือคือต้องคิดอย่างนี้นะครับว่า ในมุมหนึ่งคู่ค้าจะรู้สึกว่าแบรนด์มาเปิดแข่งแทนนะฮะมาเปิดแข่งเป็นคู่แข่งเขาด้วยนะครับอันนี้ก็เหนื่อยใช่ไหมฮะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคือเขาก็คงจะต้องมีการวางแผนเรื่องนี้ดีๆนะครับ ขณะเดียวกันเองนะครับการทำไอ้เรื่องของ DTC แบรนด์จะต้องมีการทำและลงทุนเรื่องของ real time tracking นะครับก็คือการคอยอัปเดตต่างๆตอนนี้ตอนนี้สินค้าอยู่ไหนอะไรกันบ้างนะครับตอนนี้ transfer ยังไงซึ่งตรงนี้นะครับมันจะมีความซับซ้อนมากเป็นพิเศษถ้าเราไม่ทำลงทุนระบบเนี่ยนะครับการทำไอ้พวก DTC เนี่ยเห็น พังกันมาเยอะมากนะฮะคำว่าพังแปลว่าอะไรคือคือต้องนึกภาพอย่างนี้ครับเวลาพูดธุรกิจ retail เนี่ยไอ้พวกระบบสต็อกระบบไอ้อ่าการกระจายสินค้าเนี่ยเขาแม่นอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่พอแบรนด์ทำเองปุ๊บเนี่ยแล้วพอตัวเองไม่แม่นเนี่ยนะครับโดนคนโวยบอกทำไมของขาดทำไมของไม่มีของอยู่ไหนใช่ไหมฮะ คือคือเรานึกภาพง่ายๆว่าคนคนที่เขาทำธุรกิจขายของกันมาเป็นแบบเป็นทศวรรษ <laughs> เป็นทศวรรษนะหลายทศวรรษด้วยนะครับกับคนที่เพิ่งมาขายของเนี่ยนะฮะเออมันมันความแม่นยำมันต่างกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องอ่าพัฒนาเรื่องของ real time tracking นะครับผมนะฮะแล้วก็เรื่องการครับคือการทำจัดการนะครับประมวลคำสั่งอันนี้เขาเรียกว่าประมวลคำสั่งแบบ end to end หมายความว่านะครับคือเมื่อคุณเข้าไปจัดการเรื่องของ DTC แล้วเนี่ยนะครับคุณจะต้องมีการบริหารระบบสั่งซื้อและจัดส่งนะอย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะคือมันมันคล้องมากับคำว่า real time tracking กันแหละ real time tracking ก็คือคุณต้องสามารถเฮ้ยเช็คได้ตอนนี้อยู่ไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับตอนนี้มันมันไปถึงไหนกันแล้วใช่ไหมฮะเออของอยู่ไหนมีปัญหาตรงไหนช้าตรงไหนเป็นต้นนะครับและเช่นเดียวกันคือธุรกิจเนี่ยก็ต้องเข้าไปจัดการนะครับตั้งแต่ end to end ก็คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดสิ้นสุดของกระบวนการ มอบคุณค่าเนี่ยนะครับกระบวนการมอบคุณค่าให้กับลูกค้าเนี่ย ต้องควบคุมได้นะครับอืม ทั้งหมดเนี่ยมันสำคัญเพราะว่าสิ่งที่ธุรกิจเนี่ยจะต้องเข้าใจคือว่า customer experience customer experience จากการทำ DTC เนี่ยจะแตกต่างจากการขายปกตินะ เพราะการขายปกติเนี่ยไอตัว customer experience ของคุณเนี่ยมันถูกยกไปให้กับหน้าที่ของ retail คือมันยกไปให้กับคนที่เป็นคนขายอะนะฮะ ซึ่งตรงนั้นก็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 เป็นเรื่องของเขาอะคือถ้าเกิดใครทำดีก็ได้ได้ยอดเยอะใช่ไหมถ้าเกิดใครทำแย่ก็ได้ยอดน้อยใช่ไหมฮะ แต่พอคุณมาขายตรงเองเนี่ยปุ๊บเนี่ยแสดงว่าลูกค้าเนี่ยจะมีประสบการณ์ตรงกับธุรกิจแล้ว ซึ่งตรงนี้ ดี ไม่ดีโดนเต็มๆนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจต้องให้ความสำคัญกับ customer experience มากนะครับ ตั้งแต่เรื่องของอ่าโฆษณาเรื่องของระบบการสั่งซื้อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมแชร์ส่วนตัวเลยนะครับผมผมแชร์ส่วนตัวคุณจะพบว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยผมผมก็ผมก็ตอนที่ผมเป็นผู้บริหารนะครับ แล้วก็เปิด e-commerce เนี่ยนะฮะ คุณจะเห็นว่าถ้าเกิดเราขายผ่านตัวแทนนะไม่ค่อยยุ่งยากเลยหรอก แต่พอเราขายเองปุ๊บนะอุ้ยวุ่นวายมากเลยนะฮะมันแบบคุณต้องมั่นใจว่าไอ้ของสต็อกพอไหมเฮ้ยลูกค้าโทรมาโวยปุ่มทำไมกดไม่ได้คือโอ้โหมันมีเรื่องจุกจิกต้องทำเยอะนะครับมันคือ customer experience ต้องคิดนั่นเองนะครับ และเราก็ต้องคิดเรื่องของ customer acquisition strategy ด้วยนะครับคืออย่าลืมเปิดเปิดช่องทางแล้วไม่ได้แปลว่ามันลูกค้าจะแห่มานะ <laughs> คือเปิดแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมีวิธีการคิดทำ marketing ต่างๆเลยครับแล้วก็อย่าลืมนะ ตรงนี้เองก็ต้องมีสิ่งที่คุณต้องระวังกับคู่ค้าด้วย เพราะว่าคู่ค้าเองก็บอกอ้าวพี่ลง ad มาแข่งกับผม แล้วพี่ดึงไปหา channel ใหญ่แล้วผมจะอยู่ยังไง ก็เป็นปัญหากันอีกถูกไหมใช่ไหมฮะนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับมันมันกลับมาว่าถ้าเกิดคุณทำ DTC เนี่ยนะครับธุรกิจทำจริงๆจังๆเนี่ยเขาจะมีการลงทุนเรื่องของเทคโนโลยีเยอะมากนะครับเทคโนโลยีที่ว่าดีมีเพียบเลยนะครับมันจะมีพวกเทคโนโลยีอย่างเช่น พวกการอ่าเรียกว่าเทคโนโลยีเก่านะครับถ้าเกิดว่ามันมันไม่มันไม่พร้อมกับการทำ DTC เช่นระบบ tracking ระบบข้อมูลต่างๆ ก็มีปัญหาแพลตฟอร์ม การวางขยายต่างๆนะครับอืมนะฮะเรื่องของอ่าตัวแพลตฟอร์มที่ยืดหยุ่นนะฮะระบบการเอาง่ายๆคือแค่ถ้าเกิดสมมติเว็บไซต์ของคุณสมัยก่อนเนี่ยคนเข้าวันละแค่ประมาณหลักร้อยอ่ะแต่พอ DTC ปุ๊บคนเข้าหลักหมื่นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องเปลี่ยนแล้วถูกไหมฮะคือมันจะมีผลโยงไปหมดระบบชำระเงินต่างๆไปนั่นเองนะครับพวกนี้นะครับคือสิ่งที่เขาบอกว่า มันเป็นเหตุที่ทำให้ธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยตอนแรกจะทำ DTC อ่ะพอทำจริงปุ๊บกดทำแล้วไม่รอด เพราะว่าการประเมินการประเมินเรื่องของเคสธุรกิจประเมินเรื่องของศักยภาพ รวมถึงความเข้าใจในกระบวนการเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องน่าคิดดีๆครับผมนะผมอ่านผมอ่านไอตัวบทความประชาสัมพันธ์เนี่ยผมว่าเอ้ยจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยควรจะเอาไป educate มากกับบริษัทสัตว์หลายๆบริษัทนะฮะที่อยากจะขายตรงกับลูกค้านะครับคือ อย่างเช่นคุณจะเห็นว่าตอนนี้มือถือโอเปอเรเตอร์ก็เปิดร้านช็อปตัวเองถูกป่ะใช่ไหมฮะหรือพวกสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยหลายรายก็จะมีการทำขายตรงเองนะครับก็คือวางแผนและจะทำขายตรงเองแล้วก็เรียกว่าจะให้แบบว่าคนวิ่งมาซื้อเองเนี่ยเป็นต้นนะครับ โทรศัพท์มือถือมีแล้วก็คือมี shop ของตัวเองนะครับอย่างอย่างซัมซุงก็มี mobile shop ของเขาใช่ไหมอ่า Apple ก็มีอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งตอนนี้รถยนต์บางยี่ห้อก็ยังมีนะคือแบบว่าไปซื้อตรงกับเว็บไซต์ใช่ไหมก็คือไปสั่งจองผ่านเว็บไซต์ตรงแล้วก็เดี๋ยวอ่าเขาก็บริหารเรื่องของการส่งมอบเองพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นพวกนี้จะเป็นเรื่องที่ต้องคิดแล้วก็ประเมินผลอย่างดีๆนะครับว่าเออทำแล้วจะทำยังไงแล้วก็ทำยังไงเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ DTC เป็นโมเดลของอนาคตครับแล้วก็เป็นโมเดลที่ถูกยกว่ามันจะเป็นบทสำคัญของการ transform ธุรกิจนะครับจะ transform ได้ดีได้ดีขนาดไหนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องคิดแล้วก็คงจะต้องอ่าเป็นเรื่องที่ต้อง พิจารณากันอีกพอสมควรเลยนะครับแต่ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะใครที่เป็นมือใหม่ก็ฟังไว้ก่อนนะครับแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ธุรกิจไหนที่ตอนนี้นะครับเป็น DTC อยู่แล้วก็โอเคเช่นธุรกิจพวก เอส เอ็ม อี ขายตรงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดใครเป็นพวกแบรนด์ใหญ่ๆก็เอานี้ไปคิดดูแล้วกันนะครับผมนั่นคือสิ่งที่เอามาเล่าสู่กันฟังใน episode นี้นะครับชอบไม่ชอบอย่างไรก็เอาไปคุยกันต่อได้นะครับแล้วก็เด้งมาคุยปรึกษาได้นะครับยินดีเสมอครับติดตามกันใน episode หน้านะครับว่าจะหยิบเรื่องไหนคุยกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ